สวัสดีครับ ผมนายธนกิจแพงดานจากห้องม สี่ทับสิบเลขที่ สิบสาม ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเกม MakeCode Arcade ที่ผมทำขึ้นมาเอง ซึ่งเกมของเราในวันนี้มีชื่อว่า ดราก้อนบวยยอดนักรบมังกรมาว ซึ่งเกมนี้คือเกมแนว shooter นะครับผมหรือว่าเกมยิงนั่นเอง เป็นวิดีโอเกมแอคชั่นนะครับที่ตัวละครของผู้เล่นเนี่ยจะใช้อาวุธระยะไกลหรือการใช้อะไรยิงนะครับผมประมาณนั้น ซึ่งนี่ก็คือตัวละครพระเอกของเราครับผมที่มีชื่อว่าโกต้านักรบมังกรมาว มี backstory คือบ้านเกิดเขาเนี่ยโดนระเบิดไปนะครับ โดยฝีมือของเผ่าพันธุ์จิ้งเหลนต่างดาว โกต้าก็รอดมาได้นะครับ แต่ก็มาตกอยู่ที่โลกฮะ ไอ้จิ้งเหลนต่างดาวเนี่ยก็ยังตามมาอีก เขาก็เลยต้องปกป้องโลกจากฝูงจิ้งเหลนต่างดาว ที่จ้องจะทำลายดาวบ้านคนอื่นครับผม การขยับ control ของตัวละครโกต้าเนี่ยจะใช้ ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับผมตามที่ซ้ายขวาลงล่างเลยเนาะ ฝูงจิ้งจกต่างดาวเนี่ยก็จะ spawn ขึ้นมาข้างบนนะผมแบบเยอะมากเลย และสิ่งที่โกต้าใช้สู้กับเจ้าฝูงพวกนี้เนี่ยก็คือบอลพลังสายฟ้านั่นเองครับ คือแรงจัดยิงหนึ่งลูกในตายหนึ่งตัวเลย สกอร์ก็จะขึ้นมุมขวาบนนะผมก็คือถ้าตายกี่ตัวเนี่ยก็ขึ้นตามนั้นเลยนะฮะ โดยด่านแรกเนี่ยจะเป็นป่าไม้ลำธารนะครับผม ถ้าเราสามารถฆ่าไอ้จิ้งเหลนต่างดาวไว้ได้ถึง ห้าสิบ ตัวเนี่ยก็จะเปลี่ยนด่านนะผมเปลี่ยนไปเป็นป่าไม้ลำธารเหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าน่าจะถัดไปสัก หนึ่งร้อย กิโลเมตร จนถึงสกอร์ เจ็ดสิบห้า ครับผมคือโอ้โหสู้กันนัวจัดลากกันมาสู้ถึงดาวบ้านเกิดของไอ้พวกจิ้งเหลนต่างดาวเลย และด้วยความพลิ้วกับความสามารถของเรานะผมถ้าเราสามารถฆ่ามาได้ถึง หนึ่งร้อย ตัวเนี่ยเราก็จะ win ไปเลย ยอดนักรบมังกรมาว แต่กด A ย้ำจัดอย่างเมื่อย เดี๋ยวจะพามาดูตัวโค้ดคำสั่งบล็อกกันนะครับ จะเห็นว่ามีอยู่ประมาณ หก กลุ่มใหญ่ๆนะครับผม จะเริ่มจากตัวซ้ายบนสุดนะครับ ตัวแรกเลย On Start นะครับ ตัวนี้เราจะเริ่มจากการวางฐานแล้วก็วางจุดเกิดตัวละครนะครับผมแล้วก็เตรียม background ตัวแรกจะเป็น Start Screen Effect นะครับผม นี่สังเกตว่ามันจะมีเอฟเฟกให้เราเลือกนะครับ เนี่ยผมเลือกเป็น Star Field ไปแต่สังเกตว่ามันจะมีเหมือนเป็นละอองหิมะเนี่ยตาม map นะครับ set background image ตัวนี้ก็คือใส่ภาพเป็น background แล้วนะครับเลือก background เลยนะตัวนี้ ต่อไปคือการเซตตัวของโกต้าลงในเกมนะครับ ผมจะสร้างตัวแปรที่ชื่อว่า spaceship ขึ้นมานะเป็นตัวแทนของโกต้าตัวแรกเนี่ยจะเป็น set to นะครับส่วนไส้เนี่ยจะเลือกเป็น sprite of kind player นะผมมันจะเป็นตัวแทนของ player อะไรประมาณนั้น พอใส่ตัวแปรอะไรเสร็จก็จะทำการใส่ตัวภาพของโกต้าลงไปนะผมนี่โคตรหล่อต่อไปครับเป็น set spaceship position to x y อันนี้จะเป็นการเซตตำแหน่งที่โกต้าจะเกิดนะครับผมจะเซตไว้ที่แกน x แปดสิบสี่ แกน y เก้าสิบแปดนะผมมันจะเกิดประมาณตรงล่างๆนะครับล่างๆกลางๆของจอ ต่อไปครับ move spaceship with button ตัวนี้เนี่ยคือถ้าไม่มีไม่ใส่เนี่ยคือมันจะขยับไม่ได้เลยนะครับ ต้องใส่ตัวนี้มันถึงจะสามารถกด ดับเบิลยู เอ เอส ดี ในการขยับตัวโกต้าได้เนาะ set life to นะครับอันนี้จะเป็นหัวใจตรงมุมซ้ายบนเลยนะฮะก็คือผมจะเซตไว้ สาม ชีวิตเนาะถ้าตายหมด สาม ชีวิตก็คือ game over เลยนะแพ้ประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะพามาดูตัวล่างครับผมบล็อกใหญ่ข้างล่างบล็อกนี้นี่เป็นการสร้างการปล่อยพลังนั่นเองนะครับผมจะวางตัวใหญ่อย่าง A button ก็คือการสร้างตัว A ขึ้นมานะครับแล้วเมื่อกดเวลาเรากดตัว A ไปเนี่ยมันจะ run ตามบล็อกที่อยู่ในไส้มันเลยนะครับผมตัวสีชมพูตัวนี้จะเป็น music นะครับผมผมจะเป็นการใส่ sound ปิ้วปิ้วไปนะฮะเวลากด A กดปล่อยพลังไปเนี่ยมันจะมีเสียงปิ้วปิ้วนะครับถ้าเราสังเกต ส่วนสีแดงตัวข้างล่างตัวเนี้ยจะเป็นการเซตคลื่นพลังนะครับเราก็จะเอา set to มาก่อนนะครับทีนี้เราจะเลือกเอ่อไอตรงนี้เนี่ยช่องนี้เป็น projectile นะครับเป็นการแทนตัวคลื่นพลังนั่นเองบล็อกคำสั่งเนี่ยคล้ายๆเหมือนกันว่าโยนสิ่งของนะครับอะไรประมาณนั้น ซึ่งเราก็จะแทนสิ่งของนี้ด้วยคลื่นพลังบอลพลังนี้เองนะครับเนี่ยครับเราก็จะทำการใส่คลื่นพลังตัวนี้ไปนะครับเป็นบอลสายฟ้า แล้วก็จะตั้งให้มันออกมาจาก spaceship ตัวแปร Spaceship ตัวนี้ซึ่งถ้าจำได้มันก็จะเป็นโกต้าของเรานั่นเองครับ มันจะเป็นการกด A แล้วเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะพุ่งออกมาจากโกต้าเราเลยนะครับผม แล้วก็มีแกน วี เอ็กซ์ แล้วก็ วี วาย ซึ่งก็ตั้งค่าไอ้มุมที่มันจะลอยออกไปได้นะครับ ผมจะตั้งค่า วี วาย ไว้ ร้อยลบร้อย นะครับ ซึ่งมันจะลอยขึ้นไปนั่นเอง อย่างที่เราเห็นกันเลยนะ โอเคนะครับ ขึ้นพลังมีประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูตัวล่างนะครับ บล็อกคำสั่งชุดนี้เนี่ยเป็นการตั้งค่าให้ลูกบอลพลังเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยยิง enemy นะครับ ยิงไอ้จิ้งจิ้งเหลนต่างดาวเนี่ย แล้วมันทำคะแนนขึ้นนะครับ แบบฆ่าได้ก็คะแนนขึ้นประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้จะตั้งเป็น projectile นะผม ซึ่งมันกำลังแทงตัวบอลพลังอยู่ ส่วนตัวเนี้ยผมจะตั้งเป็น enemy ไว้ ซึ่ง enemy มันจะเป็นตัวไอ้จิ้งเหลนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันจะอยู่ชุดบล็อกต่อไปนะที่ผมจะแนะนำบล็อกตัวนี้ครับ Destroy Other Sprite with Fire Effect for one จะทำให้ projectile หรือว่าซึ่งมันเป็นไอบอลพลังเนี่ย สามารถโดนบล็อกอื่นแล้วมันทำลายได้นะครับ คือบล็อกอื่นเนี่ยมันจะถูกทำลายนะครับผม แล้วผมก็จะตั้งค่าให้เวลามันถูกทำลายเนี่ยมันจะเป็นเอฟเฟกต์ไฟอย่างนี้นะครับผมเป็นเอฟเฟกต์ไฟซึ่งก็มีเอฟเฟกต์อีกอย่างอื่นแบบเยอะแยะมากมายนะ ส่วนตัวนี้ครับเป็น Change Score by one นั่นหมายถึงว่าถ้าถูกทำลายเนี่ยเมื่อมันถูกทำลายนะครับอย่างไอ้พวกไอ้จิ้งเหลนเนี่ยเมื่อถูกทำลายไปเนี่ยสกอร์จะขึ้นหนึ่งนะครับแล้วก็มีซาวโซน่าเล่นไว้ด้วยนะครับผมเหมือนที่ตั้งค่าไว้คล้ายกับเสียงปิ้วปิ้วนะครับของไอบอลพลังเลยนะครับตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับต่อไปครับขยับมาทางขวาหน่อยๆนะครับ นี่มาแถวบล็อกนี้นะครับชุดนี้นะครับจะเป็นการตั้งค่าไอจิ้งเหลนนั่นเอง ตัวแปรที่เอามาครอบนะครับ ตัวใหญ่สุดเลยก็จะเป็น on game update every ห้าร้อย มิลลิวินาทีนะครับบล็อกเนี่ยคือเราจะตั้งให้ไอจิ้งเหลนเนี่ยมันเกิดนะผมในทุกๆ ห้าร้อย มิลลิวินาที ซึ่งผมก็จะใช้ตัวแปรเซตเหมือนเดิมนะผมสังเกตว่ามันจะเหมือนกับไอ้นี่เลยนะไอตัวแรกที่มันเซตโกต้าไว้เลยนะครับเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับไอตัวนี้ซึ่งจะตั้งตัวแปรชื่อไอจิ้งเหลนมานะครับเป็นตัวเออขออนุญาตไม่อ่านนะครับ <laughs> นี่นะครับส่วนตัวนี้ก็จะใส่เป็นเจ้าจิ้งเหลนนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะเซตเป็น enemy ก็คือศัตรูนั่นเองศัตรูที่เราจะต้องยิงนะครับส่วนข้างล่างครับตัวนี้สังเกตว่ามันจะเป็น pick random นะครับผมซึ่งผมเนี่ยจะทำให้มันเกิดแบบ random นั่นเองสังเกตว่าเวลาที่เราเล่นเนี่ยสมมตินะครับเนี่ยมันจะมาแบบโอ้สเปซสปามากเลยนะนั่นเป็นเพราะว่าเราตั้งค่าแบบ pick random เอาไว้นะครับคือมันจะเกิดแบบ random มาก แต่สังเกตว่าไอโกต้าเนี่ยเราจะตั้งการเกิดไว้นะครับเนี่ยผมตั้งแกน x แกน y อะไรของมันไว้นะครับมันก็เลยแบบเกิดเป๊ะๆแต่ว่านี้ถ้าเราจะ pick random ไว้เนี่ยก็คือตั้งค่าให้มันเกิดแบบสุ่มๆมั่วๆนะครับผมทีนี้ตัวคำสั่งบล็อกข้างล่างครับผมเซตไอ้เจ้าจิ้งเหลนเนี่ยให้มันติดตามนะครับ follow ติดตาม spaceship ซึ่ง spaceship ก็คือโกต้านั่นเองนะครับด้วยความเร็ว ก็คือแบบว่าตามล่านะครับแบบ <laughs> วิ่งตามเนี่ยวิ่งเข้ามาวิ่งจะมาใส่ใส่โกต้าเราด้วยความเร็วประมาณนี้นะครับสี่สิบ ความเร็ว สี่สิบ อะไรผมก็ไม่แน่ใจมิลไอเมตรต่อชั่วโมงหรือเมตรต่อวินาทีก็ไม่แน่ใจนะครับไอ ไอเว็บ <laughs> เว็บไม่ได้บอกหน่วยนะนี่นะครับเพียงเท่านี้ก็จะเป็นการ spawn ให้ไอจิ้งเหลนเอเลี่ยนเนี่ยมันสามารถที่จะเกิดแล้วก็มาวิ่งตามฆ่าเราได้นะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้บล็อกนี้ต่อไปบล็อกอีกชุดหนึ่งครับผมบล็อกนี้เนี่ยจะตั้งให้ตัวไอ้จิ้งเหลนเนี่ยสามารถที่จะชนเราครับแล้วเลือดเราจะลดได้นะครับเลือดเราจะเสียประมาณนั้น มันจะคล้ายๆกับการตั้งค่าไอ้บอลพลังที่เวลาชนเอ่อชนพวกไอ้จิ้งเหลนเนี่ยมันจะได้คะแนนเนาะอันเนี้ยมันจะตั้งค่าคล้ายๆกันเลยนะผมปรับแต่งกันมาเลยเนี่ยเราจะตั้งให้ enemy สามารถที่จะ overlap other sprite other ตัวอื่นบล็อกคำสั่งอื่น ก็คือ player ก็คือตัวเรานะครับ หรือก็คือไอโกต้านี่เองทำลาย บล็อกตัวอื่นด้วยเอฟเฟกต์ไฟอันนี้เหมือนกันนะครับ ตัวข้างล่างนี้ครับ change life by one ก็คือถ้าถ้าเราโดนชนเนี่ยนะครับคือเลือดลดเลยนะหัวใจทางซ้ายบนเนี่ยคือลดเลย แล้วก็มีเสียงเอฟเฟกต์ sound small crash นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีอีก สาม ตัวย่อยๆนะครับผมที่มันจะเป็นการตั้งค่าด่าน หรือว่าการเปลี่ยนด่านนะเปลี่ยนฐานเปลี่ยนฉากอะไรประมาณนั้นเนาะก็คือไอ้กลุ่มนี้ครับผมซึ่งจะสามารถแยกเป็น สาม ตัวย่อยก็ได้นะครับแต่ว่าจะรวมไว้แล้วกัน ตัวแรกนะครับเราจะตั้งเป็น on game update นะครับผมเราจะใช้บล็อกคำสั่งนี้ครับ if score เท่ากับ ห้าสิบ คือเมื่อ score เท่ากับ ห้าสิบ เราจะตั้งให้ set background image to นะครับเราจะตั้งเป็นอีกฉากหนึ่งนะครับเปลี่ยนเป็นฉากนี้ก็คือเมื่อเราฆ่าพวกจิ้งเหลนเนี่ยถึง ห้าสิบ ตัวนะครับเนี่ยฉากจะเปลี่ยนเนาะคล้ายๆว่าแบบโอ้โหสู้กันนัวจัดนะครับสุดท้ายสู้กันไปสู้กันมาเนี่ยมาโผล่อีกที่นึงว่ะนะครับก็ฟังก์ชันคำสั่งการทำงานของการเปลี่ยนด่านก็จะมีประมาณนี้นะครับต่อไปครับตัวล่างก็คือเปลี่ยนเหมือนกันเป๊ะเลยนะผมแค่เปลี่ยนค่าสกอร์เนาะอันนี้คือเปลี่ยนจาก เจ็ดสิบห้า เออเปลี่ยนเมื่อถึงสกอร์ เจ็ดสิบห้า นะครับจะเปลี่ยนเป็นด่านนี้นะครับผม รวมๆก็คือจะมี สาม ด่านนั่นแหละนะครับต่อไปครับตัวสุดท้ายนั่นเองก็คือ on game update if score เท่ากับ หนึ่งร้อย then เราจะตั้งเป็น game over แล้วเราจะติ๊กเป็น lose หรือ win ก็ได้นะครับแต่จะตั้งเป็น win ก็คือถ้าสกอร์ถึง หนึ่งร้อยเนี่ยก็คือชนะเกมนั่นเองนะครับผมและบล็อกคำสั่งทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ นี่ ครับห้ากลุ่มใหญ่ๆสวยๆเลย ปัญหาและอุปสรรคในการทำเกมนะครับ ส่วนนี้คิดว่าไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ในเรื่องพวกบล็อกคำสั่ง เพราะว่ามีพวกคลิปที่สอนตามพวก YouTube โซเชียลอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เรียนรู้จากเพื่อนที่เขาทำเสร็จก่อน หรือว่าที่เขาเก่งกว่าไปนะครับผมก็เพื่อนช่วยเหลือกันมานะครับผม แล้วก็ปัญหาก็น่าจะมีอยู่บ้างครับเรื่องฉาก ตอนแรกก็คิดอยู่นานนะครับ ไม่รู้มันจะทำยังไงดี เราวาดเองมา สามฉากแรกครับก็เหมือนเด็กอนุบาลวาดเลย <laughs> แต่ก็สามารถใช้วิธีในการ gen ภาพ Google นะให้มันเป็นภาพแบบหลายๆบิตอย่างนี้นะผมแบบเป็นวิดีโอเกมเนาะให้มันสามารถมาปรับใช้ในเกมได้นะครับผมเป็นพื้นหลังเป็นแต่ละด่านแต่ละด่านไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ขอขอบคุณที่รับชมการนำเสนอครับผมขอบคุณมากครับ ผมขอเกรดสี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม